สวัสดีค่ะ เบลค่ะ สอนสิริชวิวรกุล ST024 หนึ่งในผู้เข้าประกวด A Star Is Born ค่ะ ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยกด boost หัวใจให้เบลกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมการบ้าน week ที่ 3 กันเลยค่ะ ดวงแก้วถือไฟฉายเดินมากับลีเมา ผมสังเกตเห็นว่าเธอดูร้อนรนเหมือนมีอะไรคับข้องใจ พอทักทายกันเสร็จ ดวงแก้วก็หันมาทางผม แล้วบอกว่ามีอะไรจะคุยด้วย แต่ต้องคุยกันสองคน ผมหยิบตะเกียงหนึ่งดวง แล้วพาเธอไปที่ใต้ถุนบ้าน ปะมีแคร่อันหนึ่งวางไว้ เราขึ้นไปนั่งบนนั้น เมื่อมองซ้าย มองขวา ไม่เห็นใครแล้ว ดวงแก้วก็เริ่มเล่าเบาๆว่า ตอนที่เธอจมน้ำ เธอไม่ได้หลับตา เธอเห็นนางเงือกแสนสวยว่ายน้ำเข้ามาใกล้เธอ แล้วยิ้มให้ บอกว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ผมรีบบอกดวงแก้วว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นคือพยูน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรูปร่างคล้ายคน แต่ฉันมั่นใจนะบีตักว่าเป็นนางเงือก ฉันเคยเห็นในหนังสือ ผมยาว มีแขนด้วย ดวงแก้วค้าน ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี ในเมื่อดวงแก้วมั่นใจว่าเป็นนางเงือกก็ตามใจเธอ อย่างน้อยเธอก็ปลอดภัย ช่อม่วง เหมาะมีรส หอมปรากฏ กลโกสุม คิดสีสไลคลุม หุ้มห่อม่วง ดวงพุดตาล ฝอยทอง เป็นยองใย เหมือนเส้นไหม ไข่ของหวาน คิดความ ยามเยาวมาน เย็บชุนใช้ ไหมทองจีน